สวัสดีค่ะ กลุ่มหนูทำสิ่งประดิษฐ์นี้ขึ้นมา สิ่งประดิษฐ์หนูชื่อว่า กล่องใส่ทิชชู่ค่ะ ทำจากวัสดุประเภทไม้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงชัยนวรัน คชชา อยู่ชั้นม.2/7 เลขที่ 34 ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐพงศ์ บัวจันทร์ครับ อยู่ชั้นม.2/7 เลขที่ 17 นะครับ
อันนี้เขาจะเป็นขั้นตอนการทำนะคะ หนูก็จะหยอดกาวลงไปตามมุมเลยนะคะ หนูก็จะปล่อยมันแห้งสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยดันแผ่นไม้ที่อยู่ข้างหลังออกมานะคะ มันก็จะได้เป็นประมาณนี้ค่ะ ก็ทำเหมือนกันอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ หยอดไปอย่างละหนึ่งหยดนะคะ ทีละมุม แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งอีกสักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็ออก แล้วก็เช็คความแน่น เช็คความตรงนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ก็เอาแผ่นไม้อันเล็กนะคะ มาทำแบบเดียวกันเลยนะคะ หยอดตามมุมเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ รอแห้งสักแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็จะทำเหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะคะ หนูให้ดูรอบๆค่ะ ต่อไปนะคะ หนูก็จะมาทำส่วนฝามันนะคะ ก็จะหยอดกาวลงไปทีละมุมนะคะ จะหยอดไปแค่ 2-3 หยดก็พอนะคะ เพื่อที่จะให้มันติดแน่นนะคะ แล้วก็ระวังกาวร้อนโดนมือด้วยนะคะ หนูโดนไปหลายรอบแล้วนะคะ มือหนูแทบพองเนี่ย แล้วก็หนูก็จะทำเหมือนกันอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ อันนี้นะคะเหมือนฝั่งนี้นะคะ หนูน่าจะหยอดกาวน้อยเกินไป เหมือนมันไม่ค่อยติดนะคะ แล้วก็หนูก็จะต้องหยอดใหม่อีกรอบนึงนะคะ นี่ค่ะ คือหนูน่าจะหยอดไปแค่หยดเดียวนะคะ แล้วต่อไปนะคะ หนูก็พอหยอดกาวเสร็จแล้วนะคะ หนูก็จะให้ดูอันนี้ก่อนนะคะ รอให้มันแห้งนะคะ เห็นที่พ่อหนูถือไหมคะ อันนั้นแหละค่ะ คืออันต่อไปที่หนูจะมาหยอดกาวลงไปเพิ่มอันนี้นะคะ คือมันจะหยอดยากมากเลยนะคะ คือตอนนั้นหนูพยายามหยอดหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ยอมลงไปที่รูข้างล่างเลยนะคะ หนูก็พยายามบอกพ่อนะคะว่าให้หยอดตรงนี้ไหม หยอดตรงนี้ไหมนะคะ แต่พ่อหนูก็ไม่ยอมหยอดนะคะ เขาบอกว่าให้หยอดข้างบนนั่นแหละอะไรอย่างนี้นะคะ ก็รอให้มันแห้งค่ะ แล้วก็ทำเหมือนอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ก็คือหยอดตรงข้างบนมันนะคะ ให้มันซึมลงไปข้างล่างค่ะ แต่มันซึมช้ามาก แล้วก็อันนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ ก็คือให้มันเป็นรูปทรงกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ ให้มันเป็นรูป แล้วก็อันนี้นะคะ หนูก็คุยกับพ่อรอให้กาวมันแห้งนะคะ พอกาวมันแห้งเสร็จแล้วนะคะ หนูก็จะลองเอาฐานมันนะคะ มาลองใส่ดู แต่เหมือนมันใส่ไม่ลงนะคะ ก็คือไอ้ตรงแผ่นอันเล็กๆอะค่ะ หนูน่าจะเอามันนะคะ ชิดขอบไปนิดนึงนะคะ หนูก็ต้องให้พ่อแกะออกมา แล้วพ่อหนูก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตะไบตะไบให้มันเรียบนะคะ ไม่ให้มันขรุขระขรุขระนะคะ แล้วก็ต่อไปก็พอตะไบเสร็จแล้วใช่ไหมคะ หนูนะคะก็จะเอาวางไว้ตรงนั้นนะคะ แล้วก็เราเอากล่องนะคะ สวมเข้าไปดูนะคะ ว่ามันจะมาทดลองให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเอากระดาษเช็ดชู่นะคะ ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ลองดึงออกมานะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ